ถ้าในท้องของคนอินเดียมีแบคทีเรียชนิดพิเศษที่สามารถผลิตกรดน้ำดี ต้านทานการติดเชื้อในลำไส้ ในอนาคตอันใกล้อาจจะต้องพัฒนาเชื้อแบคทีเรียต่อเป็นโปรไบโอติกสร้างภูมิคุ้มกันการกินให้กับมนุษย์ก็เป็นได้ และอีกหนึ่งสูตรที่น่าสนใจในการฝึกให้กระเพาะเป็นกระเพาะเหล็กก็คือการกินอาหารให้เป็นยา มันเป็นการกินอาหารตามธาตุในร่างกายของแต่ละคน ซึ่งแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มวาตะส่วนผสมของอากาศธาตุและธาตุลม ในคัมภีร์หมายถึงผู้ที่มีปัญหาท้องผูกท้องอืดนอนไม่หลับต้องเปลี่ยนมากินสมุนไพรที่ช่วยย่อยขับลมอย่างพืชผักมีหัวข้าว และธัญพืช กลุ่มปิตะคือธาตุไฟที่มีปัญหาเรื่องท้องเสียบ่อย หรือมีแผลในกระเพาะอาหาร โดยให้เพิ่มพลังจากการกินผักสีเขียว แป้งที่ไม่ขัดสี และลดอาหารพวกไขมันสูง กลุ่มที่ 3 กลุ่มกระผะผสมผสานธาตุดินและธาตุน้ำเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการคุมน้ำหนักง่วงบ่อยหิวบ่อย น้ำหนักขึ้นง่าย กินเสริมเพิ่มไปที่เครื่องเทศสมุนไพรโปรตีนลีนพืชผักผลไม้ที่เน้นไฟเบอร์ แต่น้ำตาลน้อยสุดๆ